กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องน้ำร้อนและน้ำเย็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลลำดวนสุรพินราชนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 1 คำถาม สีผสมอาหารละลายน้ำแบบใดได้ดีกว่ากันระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ที่มา เนื่องจากต้องการทราบคุณสมบัติการละลายตัวของน้ำ ขั้นตอนของกิจกรรม 1 เกิดข้อสงสัยในเรื่องของสมบัติของน้ำเย็นและน้ำร้อนที่มีผลต่อการละลาย 2. ศึกษาข้อมูลและรวบรวมข้อมูลหลายๆ แหล่ง เช่น ค้นหาสมบัติของการละลาย คุณสมบัติของน้ำร้อน น้ำเย็น 3. เลือกวิธีการทดลองให้เหมาะสม เพื่อดูสมบัติของการละลายของน้ำเย็นและน้ำร้อน 4. ทำการทดลองสมบัติการละลายของน้ำเย็นและน้ำร้อน 5. เปรียบเทียบและสังเกตผล เมื่อเทสีผสมอาหารลงไปในน้ำเย็นและน้ำร้อน 6. บันทึกผลการทดลอง 7. สรุปและอภิปรายผลการทดลอง วัสดุอุปกรณ์ 1. สีผสมอาหาร 2. แก้ว 3. น้ำร้อน 4. น้ำเย็น วิธีการสืบเสาะ เทน้ำลงในแก้วทั้งสองใบ คือ น้ำเย็นและน้ำร้อน จากนั้นเทสีผสมอาหารลงไป และสังเกตผลการละลายของสีผสมอาหาร ว่าระหว่างน้ำเย็นหรือน้ำร้อนจะผสมได้หมดกว่ากัน ผลการจัดกิจกรรมจากการทำการทดลองพบว่า น้ำร้อนทำให้สีผสมอาหารละลายเร็วกว่าน้ำเย็น และน้ำเย็นละลายช้ากว่าน้ำร้อน